โอเคครับ มาพบกับผมเวฟนะครับ โอเค ถ้าเราสงสัยว่าทำไมผมมาอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อย่าได้สงสัยนะครับ โอเค พูดดีๆแล้ว ก็คือตอนนี้เราอยู่ใน Project Delta Roblox นะ ผมมาอยู่มุมนี้ก็จะสงสัย โอเค ก็วันนี้เราไม่ได้ไปทำอะไรมาก เราแค่มาแนะนำปืนนะครับ ก็คงเห็นใน hotbar ผมแล้วว่าเป็นปืนอะไร เป็นปืนที่ฆ่าพวกคุณได้ภายในนัดถึงสองนัดนะครับ เกาะใหญ่ก็เกาะใหญ่เถอะ มันก็คือ Saiga ครับ เป็นไง สีชมพูสวยไหมอ่ะ โอเค ผมให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง เนี่ย มอง สวยปะสวยปะเออ เป็นไง นั่นนะโอเค โอเค อ่ะ ใส่แม็กให้ดูกัน เป็นแม็กยี่สิบเท่านั้นนะก็ Saiga นะโอเค เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวให้ดูของแต่ง โอเคอะให้ดูความสวยก่อน skin วาเลนไทน์อวดนิดนึง อ่ะ มาดูของแต่ง เอ่อเดี๋ยวผม อ่ะ เปิดให้ดู modify นะ กดผิด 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 modify โอเค ก็เกี่ยวกับพวก part ของ Saiga เนี่ย มันไม่มี part อะไรอยู่แล้ว ไม่มี part ที่เก็บอยู่แล้วนะครับ ก็เราจะมาดูของแต่งอย่างอื่นกัน ก็คือตัว พี บี เอส พี เอส โอ แล้วก็ Laser แล้วก็ Mag Drum นะ Mag Drum คือ Mag ยี่สิบ ของ Saiga พี บี เอส เนี่ยมันจะช่วยให้ลด recoil แนวตั้งได้ แล้วก็ พี เอส โอ เอาไว้ยิงระยะไกล ถามว่าทำไม เดี๋ยวให้ตอบ เดี๋ยวค่อยบอก โอเค อ่ะก็ Saiga เนี่ยใช้แค่ แม็ก ยี่สิบ เท่านั้นนะ เป็น Mag Drum แล้วก็โหมดการยิงเป็นแบบ semi อ่ะ ความสวยของปืน อวดไว้ก่อน ชมพูหวานแหวว น่ารักก็ดิ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ Firing Range ของเกมกันละอืม อ่ะ ผมแนะนำเป็นกระสุน slug นะ ใช้ให้มันคล้ายๆกัน เพราะว่ามันจะคล้ายกับ เอ พี ยี่สิบ เพราะว่า เอ พี ยี่สิบ มันหายากแค่นั้นแหละ ผมก็เลยไม่อยากใช้ โอเค อ่ะ เรามาซื้อกระสุนทุกแบบให้ดูกันก่อน อ่ะ ในนี้ไม่มี Flechette กระสุนเหลืองให้ดูนะ อ่ะ ให้ดู Buckshot Buckshot เป็นกระสุนระยะใกล้ เป็นกระสุนกระจายลูก ส่วน slug เนี่ยเป็นกระสุนลูกโดดนะครับ ยิงเดี่ยวๆเลย อ่ะ เห็นได้เลยว่า damage มันต่างกัน แต่ว่าถ้ายิงจริง Buckshot ระยะใกล้จะดีกว่า เพราะกระสุนกระจายมีทั้งหมดแปด แปดนัด โอเค แปดนัดหรือสิบสองวะ สิบสองก๊อก เออ ก็สิบสองนัดคูณสามสิบสี่เข้าไป หรือเปล่าวะ เออช่างแม่งเถอะ เอาง่ายๆคือแม่งแรง อ่ะ โอเค แต่ว่าถ้ามาดูที่ Armor Pen เนี่ย มันจะต่างกันขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้ากับ Flechette เนี่ย มันจะไม่มีนี้นะ แต่ว่าผมจะบอกว่า Flechette มันเป็นกระสุนเหมือน Buckshot เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นเจาะเกราะ ส่วน เอ พี ยี่สิบ เนี่ย มันจะเหมือนกับ slug แต่ว่าเป็นเจาะเกราะ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดเทียบให้ดู อันนี้ Armor Pen ยี่สิบสี่ แต่ว่าอันนี้ slug Armor Pen สิบหก ถามว่ามันเยอะไหม สำหรับผมมันคือเยอะมากๆนะ ในการยิงกระสุนแนวนี้ แล้ว damage มันต่างกันเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เห็นไหม โอเค อืมอีกค่าหนึ่งที่ต่างกันคือ velocity หรือความเร็วของกระสุน อ่ะ เราเห็น velocity อันแรก สี่ร้อยห้า อันนี้ หกร้อยยี่สิบห้า อ่ะ ต่างกันแล้ว ถ้าถามว่าเห็นผลไหม เห็นผลนะครับ ถ้าคนที่ได้ใช้จริงจะเห็นผลเยอะมาก โอเค อ่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยจะใช้กระสุน slug แทนนะ เพราะว่าอย่างแรกคือกระสุน เอ พี ยี่สิบ มันหายาก ก็ เอ พี ยี่สิบ มันหายากผมก็ใช้แค่ slug แล้วกัน แต่ว่าถึงความต่างมันความต่างมันไม่มาก แต่ว่า อ่าพอใช้จริงเนี่ยความต่างก็คือมันอยู่ที่ เอ พี ยี่สิบ จะยิงได้เร็วกว่า ไม่ได้ยิงไม่เร็วอ่ากระสุนมันจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะครับ โอเค เราก็มา firing range ตรงนี้แล้วกัน อืม อ่ะ ดู scope ใช้เป็น พี เอส โอ ยิงระยะไกล เราต้องใช้ระยะไกลอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นกระสุนลูกโดดนะ อ่ะ ผมจะลองยิงแบบไม่คุม recoil เลยนะ นี่คือแบบยิงรัวๆเลย กดคลิกรัวๆเลย แต่ว่าใช้จริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู หนึ่ง สอง สาม ไป อันนี้ช่วงแรกผมคุมนิดนึงนะ มันติดชินมือไปแล้ว อ่ะ แต่ว่าถ้าพอเป็นแบบคุม recoil จริงๆ แบบยิงแบบยิงแบบเน้นเอาตายนะ ก็คือยิงหัวฮะ แต่ว่าถ้ายิงหัวเราไม่ใช้กระสุน slug กันหรอกนะ เราใช้เป็น เอ พี ยี่สิบ กัน เพราะมันยิงชุดแอนตันสองนัดแตกชุดแอนตันหรือชุดใหญ่ฮะ ชุดของรัสเซียหกปีสี่ห้ากับหัวเอาติน อ่ะ ยิงระยะไกล เห็นไหม การที่คุณเคาะเนี่ย เมื่อกี้คุณเห็นไหม ผมเคาะไปเนี่ย มันแปะ แปะ คุมแป๊บเดียวอ่ะ คือในมุมมองคุณอ่ะ มันช้ากว่าเมื่อกี้ก็จริง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คนมันปั๊มยา มันปั๊มยาไม่ทันอยู่แล้ว คือการที่คุณมีโอกาสยิงขนาดเนี้ย คือการันตีว่าคุณชนะเขาไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นแม่งไม่ยากเลยถ้าคุณจะเล่น ผมแนะนำว่าคุณไปแคมป์ airfield แล้วก็ทางออกอ่ะ คุณแม่งกินเรียบ ผมบอกเลย เดี๋ยวไว้คุณจะเจอโปรอะครับ ตอนนี้ผมบอกเลย เกมเฮียนี่โปรโคตรเยอะ โอเคครับโชคดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป ไม่รู้ว่าเป็นคลิปอะไร แต่รับชมแล้วกัน ไปแล้ว จุ๊บๆ